สนับสนุนโดย ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้ทิฟฟี่แผงสีเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
9 ชิด 9 ชิด 3 2 1 เฮ้ ครบเซตแล้ว สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศดิฉันบีกมลาสนะคะกำลังออกกำลังกายค่ะให้เลือดลมมันสูบฉีดเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ฟิตเนสใกล้บ้านค่ะไม่อยากจะออกไปเดินกลางแจ้งนะคะเพราะว่าฝุ่นนี่คือหนาสะบัดเลยค่ะโอ้แต่พอพูดถึงฝุ่นเมื่อกี้มองออกไปด้านนอกโอ้โหฝุ่นหนาจริงๆเลยนะคะแต่พูดถึงอากาศสักหน่อยดีไหมนะว่าจะหนาวหรือว่าจะร้อนหรือว่าจะมีฝนงั้นเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะคะในวันพรุ่งนี้พื้นที่ภาคเหนือยังมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 17-22 องศายอดดอยยังหนาวถึงหนาวจัดค่ะภาคอีสานอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง 2-3 องศาต่ำสุด 15-20 องศายอดภูหนาวค่ะภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาสูงสุด 34-37 องศานะคะภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรภาคใต้ทั้งสองฝั่งอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้ากับมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งค่ะทะเลทั้งสองฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาร้อนสุดที่ 36 องศาค่ะ จะว่าไปชุดเรานี่มันแดงสะใจจริงๆค่ะแต่มันมีเหตุผลนะคะวันนี้ 7 กุมภาพันธ์เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของสหรัฐอเมริกาค่ะศุกร์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันสวมชุดแดงแห่งชาติที่สหรัฐค่ะมีขึ้นเพื่อให้ตระหนักว่ารู้ไหมคะแต่ละปีนี่โรคหัวใจฆ่าชีวิตคนไปนับแสนต่อปีเลยเพราะฉะนั้นต้องออกกำลังกายกันหน่อยลาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ Up and down up เราจะได้ห่างไกลจากโรคหัวใจนะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ